กว่าจะมาเป็น Love Nemo Farm ในปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะ ตู้แรกที่ผมเริ่มเลี้ยงอ่ะเป็นตู้ปลาทะเลอ่ะมันก็ล่ม ตู้2ก็ล่ม แต่ว่าพอเราเริ่มจับจุดการเลี้ยงปลาได้อ่ะจนเพาะปลาการ์ตูนได้สำเร็จ
Love Nemo Farm ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนที่เกิดจากความชื่นชอบของน้องโบ๊ทเริ่มจากการศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยง เพาะพันธุ์ของปลาการ์ตูนในท้องทะเลอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จและเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัว หารายได้จากพื้นที่ว่างหลังบ้าน สู่ยอดขายหลักแสนต่อเดือน
จุดเริ่มต้นของ Love Nemo Farm ครับ มันจะเป็นความชอบจากที่ผมเห็นพ่อเลี้ยงปลาน้ำจืดตั้งแต่ตอนเด็กๆ ค่อยๆเริ่มเลี้ยงกับพ่อไปเรื่อยๆครับ จนอายุ 14 เราก็ลองอยากเลี้ยงปลานีโม่ครับ ผมเริ่มต้นจากตู้เล็กๆเลย ตู้ 12 นิ้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็ศึกษาใช่ไหมตัวไอ้ปลาทะเลเขาชอบอยู่ในสเปซใหญ่ๆ แล้วมันจะปรับตัวได้ง่ายกว่าตู้เล็กผมก็เลยลองเลี้ยงมันตู้ 24 นิ้วอย่างเงี้ยปลาก็อยู่ได้ดีขึ้นอ่ะอยู่รอดนะแล้วก็ค่อยๆศึกษาระบบไปเรื่อยๆว่าเขาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ skimmer chiller อะไรเงี้ยครับเขาต้องมีระบบนิเวศของปลาทะเลที่ถูกหลักการเลี้ยงกันมาเรื่อยๆจนขยายเป็นตู้ 30 36 48 60 ตอนที่เพาะได้ใหม่ๆอะตัว Facebook อะครับเขาเพิ่งเปิดตัวมาทีนี้เราก็ลองตั้งเพจปรากฏว่ามีคนติดต่อเข้ามาบ้างนะมีคนทยอยเข้ามาซื้อที่บ้านเรื่อยๆครับแต่ว่าส่วนตัวผมอะจะติดเรียนผมก็เลยโทรหาคุณแม่ใช่ไหมเราก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีลูกค้ามาช่วงกี่โมงกี่โมงเพราะว่าผมเรียนอยู่ไงแล้วก็จนมากลายเป็นปัจจุบัน
ตอนนั้นน้องเรียนอยู่ม.2 ม.3 อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาเรียนอยู่เขาก็โทรมาคุณแม่เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้าไปซื้อปลานะคะ คุณแม่ตักเป็นไหมเป็นเดี๋ยวแม่จะลองดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าแบบมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากไม่กี่คนนะคะตอนนี้ทั่วประเทศยิ่งทำให้แม่แบบทึ่งมากเลยค่ะ
อย่างปลาการ์ตูนเพาะอะครับเราเพาะมาแบบถูกกฎหมายเลยมันเป็นปลาที่เกิดในไทยฮะไม่ได้จับมาจากทะเลอะ ถ้าอยากเลี้ยงให้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะมันจะใช้เวลาสักประมาณปีกว่าๆ8 เดือนอย่างเงี้ยมันจะจับคู่ละตัวเมียครับจะตัวใหญ่ตัวผู้จะตัวเล็กเลี้ยงแค่2ตัวในตู้มาพอมันวางไข่ใช่ไหมมันจะใช้เวลาวางไข่ประมาณสัก 7-10 วันอย่างเงี้ยสัก10 วันอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่ามันจะเป็นตัวแล้วในคืนเนี้ยฮะมันก็จะมีแผ่นกระเบื้อง วางให้พ่อแม่พันธุ์ไว้วางไข่พอถึงเวลาที่เขาจะออกลูกเป็นตัวแล้วเราก็ต้องรีบย้ายแผ่นไอตัวแผ่นกระเบื้องที่เขาวางไข่อะรีบเอาไปอยู่อีกอ่างแล้วเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันอยู่กับพ่อแม่พันธุ์ตัวพ่อแม่พันธุ์มันจะกินลูกตัวเองแล้วทีนี้เราก็เพาะเลี้ยงให้อาหารตัวลูกปลานะให้พวกโรติเฟอร์ก็ใช้เวลาประมาณสัก1เดือนตัวก็จะเริ่มเซนหนึ่งละเราก็จะฝึกให้อาหารเม็ดเนาะ3เดือนจะโตพร้อมขายได้ประมาณ 1.5 นิ้ว หลักๆเลยที่นี่จะเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนทุกสายพันธุ์ที่มีในไทยก็ที่นี่จะขายเนาะปลาการ์ตูนส้มขาวจะขายได้ดีที่สุดแล้วคนนิยมเลี้ยงกันเยอะที่สุดเริ่มต้นที่ตัวละ100ถึง120แต่ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็180ถึง220มะเขือเทศก็180อันมาก็180การ์ตูนแดงก็180 Super Black ก็180แพลตินัมก็ตัว350 Maroon Lightning Picasso Black Snow เงี้ยครับตัวละ450 บาทปิกัสโซกับ Black Snow จะแพงสุดเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่เหมือนแบบลูกค้าในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาก็จะชอบเล่นลายแปลกๆ ไม่แนะนำให้ลงปลาเยอะมากเพราะว่าถ้าสมมติปลาตัวใดตัวหนึ่งเป็นโรคอะแล้วมันก็จะติดต่อกันทีนี้มันก็จะล่มยกตู้ครับ แนะนำให้ลงสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเลยอย่างตู้24นิ้วเงี้ยถ้าลูกค้าจะเลี้ยงส้มขาว10ตัวเงี้ยเราก็ลงไปพร้อมกันเลยโอกาสกัดกันมันก็จะน้อยหน่อยเพราะว่ามันรู้จักกันมันมาจากข้อเดียวกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเลี้ยงปนๆกันนะอย่างเช่นตู้24นิ้วอะแนะนำลงไม่เกิน6ตัวแต่ว่าจะลงสายพันธุ์ละคู่อะไรเงี้ยอย่างส้มขาวคู่นึงอันม้าคู่นึง Super Black คู่นึง ถ้าเราเอามือจุ่มในตู้ทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับมือเราต้องสะอาดเนาะเราห้ามฉีดแอลกอฮอล์ห้ามทาครีมอย่างเงี้ยในบ้านไม่แนะนำฉีดพวกยากันยุงหรือว่าสเปรย์ฉีดน้ำหอมปรับอากาศอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะลงตู้นะ มันจะเป็นพิษต่อปลาเหมือนกัน การเลี้ยงปลาทะเลให้รอดนะก็คือระบบของตู้ปลาที่เขาอยู่ระบบนิเวศเขาต้องดีนะเริ่มให้ถูกต้องตามหลักการแล้วเราก็จะไปได้ดี อย่างแรกเลยเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนเนาะอย่างที่สองเลยเราต้องเซตระบบตู้ปลาทะเลมาก่อนนะครับมันจะมีอุปกรณ์ของเขาครับ skimmer heater chiller แล้วก็มีแบคทีเรียแบบในตู้เนี่ยครับใช้เวลา run น้ำประมาณ1เดือนนะครับให้ค่ามันได้ครับแล้วถึงลงปลาได้ ตื่นมาก็มาดูแลทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาตายเนาะ <laughs> ก็คือความสุขหนึ่งของเราเราได้ทั้งความสุขใช่ไหมพอขายได้เราก็ได้ทั้งรายได้
แม่เห็นเขาที่ว่าเขามีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จากความที่ว่าเขาอยากให้ลูกค้าประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกค้าโทรมาถามเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยงเก่งขึ้นเรื่อยๆเขาจะดีใจมากว่าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จคือเขาเคยตรงนั้นนะคะล้มลุกคลุกคลานเลี้ยงไม่รอดบ้างตายบ้างล่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้ลูกค้าเจอ ภาวะนอยแบบเขาอะค่ะ เหมือนอารมณ์ประมาณรวมความที่แบบยากที่สุด ของการเลี้ยงปลาทะเลว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหนยังไง แล้วเขาก็ถ่ายทอดให้ลูกค้าให้มันเป็นความง่ายที่สุดลูกค้า ก็ประสบความสำเร็จจริงๆอะค่ะ ตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้วค่ะที่เขามีใจรักในการเลี้ยงปลาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนจัดการเองหมด พ่อแม่เป็นมือขวามือซ้ายให้ แล้วก็คอย support ให้เขา ถ้าใครเห็นเขาเมื่อก่อนเขาจะเป็นเด็กขี้อาย เราเป็นแม่เราก็พยายามดันไม่ให้เขาแบบไม่อาย แล้วก็ทำในสิ่งที่หนูคิดว่าดี หนูก็ทำไปเลย แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ ตามที่เขามุ่งมั่นนะคะ
อยากให้ลองหาความฝันที่เราฝันนะพอเราหาความฝันนั้นเจอฮะเราอยากทำสิ่งไหนอะก็ขอให้มุ่งมั่นในสิ่งนั้นมีระเบียบวินัยในการทำอะ แล้วมันก็จะสำเร็จ